สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำครับสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านขนาดกระทัดรัด ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องรอนาน ต้องนี่เลยครับ บ้านน็อคดาวน์พร้อมใช้งาน ขนาด2คูณ3เมตร สามารถใช้เป็นร้านขนาดเล็กๆ ได้ครับ เช่นร้านตัดผม หรืออื่นๆ ก็ได้หมดเลยครับ บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่สวยนะครับ แต่ฟังก์ชันครบมาก มาดูรายละเอียดกันเลยครับ House โครงสร้างแข็งแรง ใช้งานได้จริง ผนังไฟเบอร์สมาร์ทบอร์ด ทนแดด ทนฝน หลังคาเมทัลชีทพร้อมฉนวนกันความร้อนในตัว ประตูกระจกบานเลื่อนสลับ กรอบอลูมิเนียม เรียบหรู ดูดี พื้นไวนิล กันน้ำ กันปลวก กันรอยขีดข่วน ใช้งานยาวๆครับ Light ระบบไฟฟ้าพร้อมใช้งาน ไฟดาวไลท์ให้แสงสว่างทั่วบ้าน กล่องควบคุมไฟฟ้าพร้อมจุดเต้าเสียบ เดินสายแอร์ไว้ให้เรียบร้อย 1 จุดครับ Check Mark รับประกันงาน 1 ปีเต็ม สบายใจได้เลยครับ Money Back ราคาเพียง 55,000 บาทเท่านั้น มีทั้งแบบจ่ายเต็ม และแบบผ่อนชำระได้ครับ แบ่งจ่าย 2 งวด งวดแรกเริ่มงาน งวดที่ 2 วันรับสินค้า Box Package หมายเหตุ ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งและรากฐานนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศ ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง Pin Portion Mark ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มห้องน้ำ ปรับขนาดหรือทำฐานวาง แจ้งได้เลยครับ เราสั่งผลิตใหม่ทุกหลัง ไม่มีสต็อก พร้อมปรับตามพื้นที่ของคุณ Cutting Back สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หรือนำโค้ดไปค้นหาในแอป ก็เจอสินค้าแน่นอนครับ แคมราอย่าลืมแจ้งจังหวัด และส่งรูปพื้นที่รอบๆ ที่จะขนย้ายมาให้เราด้วยนะครับ เพื่อประเมินการจัดส่งให้แม่นยำที่สุด บ้านน็อกดาวน์หลังนี้เหมาะมากสำหรับทำออฟฟิศ ห้องพัก ร้านค้า หรือห้องเก็บของ ใช้งานได้หลากหลายครับ รีบสั่งก่อนคิวเต็มนะครับ ขอบคุณครับ